วัณโรคนะครับเป็นโรคติดต่อนะครับเป็นโรคติดเชื้อที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะครับที่มีชื่อว่า Mycobacterium tuberculosis ผู้ป่วยที่ได้รับเชื้อนี้เข้าไปเนี่ยทำให้เกิดความผิดปกตินะครับที่บริเวณปอดที่เราเรียกว่าวัณโรคปอดนะครับแต่ท่านทราบไหมครับว่าวัณโรคเนี่ยทำให้เกิดการติดเชื้อที่อวัยวะอื่นๆภายนอกปอดได้เช่นวัณโรคที่ต่อมน้ำเหลืองวัณโรคที่สมองวัณโรคที่ในช่องท้องวัณโรคในกระดูกเป็นต้น ผู้ป่วยที่ป่วยเป็นวัณโรคนะครับจะสามารถแพร่กระจายเชื้อวัณโรคออกไปนะครับผ่านทางการไอนะครับทางการจามที่ไม่ได้การปกป้องนะครับอย่างถูกวิธีนะครับเชื้อบางครั้งเนี่ยก็จะมีการแพร่กระจายผ่านทาง กระแสโลหิตนะครับไปยังอวัยวะต่างๆทำให้เกิดการติดเชื้อวัณโรคภายนอกปอดดังที่ผมได้กล่าวไปแล้วข้างต้นครับสำหรับการวินิจฉัยสงสัยว่าท่านป่วยเป็นวัณโรคปอดจะทำการส่งตรวจภาพถ่ายรังสีทรวงอกแล้วในปัจจุบันมีเทคนิคใหม่ๆเพื่อช่วยในการวินิจฉัยให้เร็วขึ้นที่เรียกว่าการตรวจทางอนุชีววิทยาทำให้สามารถรู้ว่าป่วยเป็นวัณโรคและติดเชื้อวัณโรคที่ดื้อยาหรือไม่ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ผู้ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นวัณโรคจะต้องรับประทานยาต่อเนื่องเป็นเวลาอย่างน้อยหกเดือนโดยแบ่งเป็นสองระยะนะครับในระยะแรกก็คือเป็นระยะเข้มข้นในช่วงสองเดือนแรกจะต้องทานยาสี่ชนิดร่วมกันและในระยะที่สองเป็นระยะต่อเนื่องต้องทานยาอีกสองชนิดต่อเนื่องเป็นระยะเวลาสี่เดือนผู้ป่วยนะครับมีความจำเป็นต้องกินยาให้ต่อเนื่องให้ครบหกเดือนนะครับเพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อและลดการดื้อยาของวัณโรคครับสุดท้ายนี้ผมขอทิ้งท้ายไว้นะครับว่าในกรณีที่ท่านป่วยเป็นวัณโรคควรจะปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดเพื่อให้การรักษามีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดและลดการแพร่กระจายเชื้อไปสู่ชุมชนและคนที่ท่านรักครับ